ไงบ้างคะน้องแจ๊ค
ครับตอนนี้โอเคตอนนี้ก็เน้นทำงานเรื่อยๆครับไม่ต้องเน้นเรื่องความรักมากครับแต่ตอนนี้เน้นลดน้ำหนักอยู่ด้วยครับลงไป5 กิโลแล้วครับ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือ125ตอนแรก 130ครับก็ตอนนี้ก็จะลงอีกสัก20 กิโลครับก็คือจะไปวิ่งมาราธอนกับปั่นจักรยานด้วยครับ
เพราะว่าสุขภาพเราด้วย
ไม่ได้ตอมใจหรือว่าอะไรถึงน้ำหนักลดขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เป็นโค้ชหรือว่าอะไรคะ
คือไม่ได้ตอบใจหรืออะไรแต่คืออยากแบบทำให้ตัวเองดูดีบ้างอะไรครับเพราะว่าตอนนี้แบบ มีคนบอกว่าถ้าผอมแล้วเหมือน
เหมือนอะไร
อะไร
อันเนี้ยอะไรอะ
ใคร
อเล็กธีรเดชครับ
ใครบอกใครบอกอันนี้ใครบอก
มีคนบอก มีคนพูดเยอะก็เลยแบบเฮ้ย
เขาปลอบใจหรือเปล่า
แต่เขาบอกให้ดัดฟันด้วย
ต้องทำหลายอย่างเลยกว่าจะเหมือนใช่ไหม
ได้หลายอย่างเลย
คือเราตั้งใจลดไม่เกี่ยวกับว่าเราตรอมใจ
ไม่ได้ตอบใจอะไรเลยครับอยากลดอยู่แล้วด้วยครับ
อยากลดไปถึงน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ให้เหลือสักประมาณ90 80อะไรครับ
โอ้อีก20 โลตอนนี้ยังเข็ดเรื่องความรักหรือเปล่าคะ
ก็เข็ดแล้วนะครับ
แต่ว่าก็มีข่าวว่าเรามีสาวมีสาวคุยแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ สาวใหม่แล้ว
ฮะ
จริงหรือเปล่า
มีสาวคุย
เออนั้นเมื่อกี้คุยกับแดนเซอร์ เป็นเรื่องหมดอะไร
เหมือนว่ามีแฟนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีสาวมาดามหัวใจแล้ ว
ยังนะครับ
หรือว่ามีคนที่เราไปตามจีบแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สเปคเรา
ยังนะครับแต่แค่แบบว่าไป
กินข้าวดูหนังไหมกินข้าวดูหนังไหม
ไม่มีครับ
ไปอะไรเมื่อกี้
ไม่มี
กินข้าวดูหนังไหม
เมื่อกี้ไปอะไร
ฮะ
มีแบบไปอะไรด้วยไหมคะ
ไม่มีไปครับ
อ่ะ
สเปคเรายังเหมือนเดิมไหม
ผมนอนน้อยครับ โอ้
มีคุยอะไรกับใครเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้
ก็ยังนะครับตอนนี้ก็เน้นแบบว่า ก็คุยแบบว่าเรื่อยๆแต่ไม่ได้แบบว่ามีแฟนอะไรครับ
แปลว่าตอนปีใหม่ไปเชียงใหม่มาใช่ปะ
ใช่ครับไปเขาดาว
ไปงานแต่งที่มาปะ
ไปงานแต่งพี่ ผู้กำกับ GTS ครับ
เห็นเราเออในไอจีเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อยากแต่งมาก
อิจฉาแล้วอิจฉาแล้ว
นี่กะจะรอลดน้ำหนักก่อนแล้วค่อยมีแฟนหรือเปล่าคะ
น่าจะอย่างนั้นครับลดน้ำหนักก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาแฟนน่ารักน่ารักสักคนหนึ่งครับ
สเปคชอบสเปคเดิมสเปคตอนนี้เป็นยังไง
สเปคเดิมอยู่ป่ะ
ชอบแบบว่า
ขาวๆแล้วล่ะ
น่ารักน่ารักแล้วก็แบบว่า มีกระเดือกหน่อย
นู่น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 
มีมองใครพิเศษไหมคะตอนนี้
ฮะ
จีบใครบ้างไหมคะ
ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ยังครับตอนนี้ยังเลยครับแต่ก็มีคน มาจีบเหมือนกันแต่ก็บอก
อ๋อ หมายถึงเขามาจีบแจ็ค
เขามาจีบเยอะจริงๆแบบ
อ๋อแล้วทำไงเราทำไงเราปฏิเสธ
ผมบอกว่า
สเปคไหมคนนั้นอะ
หรือว่า
เราก็บอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งกับเราเลยตอนนี้แบบว่าเรายังผ่อนรถไม่หมดเลย
ยังไม่ได้สานต่ออะไรอย่างงี้
ไม่เชิงแบบ
เขาไม่ใช่สเปคหรือเปล่า
ไม่คืออะไรเวลาเรา
คือแบบว่าเหมือนกับว่าผมแบบว่ากลัวแบบร้องไห้ครับ
กลัวเสียใจ
เน้นแบบทำงานไปก่อนแล้วก็ถ้าใคร คิดว่าเราแบบชอบจริงเราก็ จะบอกว่าเออเราให้เธอจีบแล้วนะอะไร
เรียกว่ายัง hurt กับครั้งเก่าอยู่ได้ไหมคะ
ต่อเลิกได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ hurt ครั้งเก่าแต่แค่แบบว่าเรา ไม่อยากเสียดายเวลาอะไรเงี้ยครับ เพราะเวลาเราแบบ เวลาเรารักใครเราก็รักคนเดียวแบบอย่างเช่นแบบ อย่างแบบถ้าเวลาผมรักใครเงี้ย ผมก็จะแกะกุ้งให้อะไรเงี้ย
ไม่ไม่กลับ
เหมือนเป็นคนจริงจังของเรื่องความรัก
ใช่คือแบบเหมือน ปกติแล้วเวลาชอบใครก็จะเต็มที่เลยครับ
ตอนนี้ขอพักก่อนเนาะ
อะไรนะ
ตอนนี้ขอพักก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็พักไปก่อนครับ
รอน้ำหนักลดเนาะ
อ่ะพี่ ขอถามเมื่อวานหนึ่งที่พี่
โอ้เสียงใหญ่มาก
ไฮโซ แชมป์ได้ฟ้องเมื่อวานแล้วก็เรียกพี่วูดดี้ไปสืบพยานเมื่อวานไม่ได้ไปอ่ะเป็นไง
อ๋อ เมื่อวาน
มา จ้าก่อน
แม่
คิดก่อนคิดก่อน
ที่เขาคุยเรื่องความอ้วนกันแล้วเนี่ย <laughs> ครับคุณพี่ครับ <coughs> ก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
ได้ไป
ที่ศาลอาญารัชดาที่พี่ไม่ได้ไป
ที่ศาลใช่ไหมพี่ อันนี้แบบ ก็เดี๋ยวเขาคงจัดการกันแหละครับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเน้นแบบว่า
เออ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เขาคุยดีกว่าครับ เราเป็นแค่แบบ พิธีกรอะไรเงี้ยครับผู้ใหญ่เดี๋ยวเขาจัดการแล้วครับ
มันกระทบกับเราไหมคะการที่เขาฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
กระทบไหมเหรอครับก็ คือ ปีนี้ปีชงด้วยครับก็โดนหลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับแล้วก็แบบ เขาให้ไปทำบุญนะครับแล้วก็ไปปล่อยปลา แล้วก็ปล่อยหอยอะไรเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างแจ็คเรื่องการความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้คุยไปถึงไหนแล้วคดีความ
เรื่องนี้ทำให้เราเครียด
เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการแล้วก็เดี๋ยวนัดขึ้นศาลอะไรเงี้ยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวก กฎหมายเท่าไหร่อะครับ
แต่
เรามีเครียดบ้างปะล่ะ
ตัวเราก็ไปเองใช่ไหมคะ ไปเอง
ผู้ใหญ่บอกว่า เวลาใครถามให้พูดน้อยๆครับ
เออ
กลัวกระทบกับรูปคดี
กลัวกระทบกับรูปคดีด้วยครับก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยเราคุยแค่นี้แหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบไม่ต้องถามแล้วอะไร
แล้วเรา
แล้วตัวเราเครียดไหมคะ
มีเครียดมีกังวลอะไร
คือตัวเราเครียดไหมก็ เครียดบ้างเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องอะไรยังไงอะไรเอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมบอกให้พูดน้อย
พอแล้วล่ะเนาะ
ๆ
พอแล้วเนาะแต่ค่ะขอถามถึงเรื่องที่วันนี้คุณวันลีหน่อยที่แบบว่าไปขอโทษเหมือนกัน
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อโดนฟ้องอีกใช่ไหมครับก็
ไม่โดน
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ยังไม่โดนไปขอโทษ
เขาถอนแล้ว
เขาถอนเรียบร้อยแล้วก็คือไปขอโทษพี่วลีนะครับพี่วลีเป็น พี่ผู้หญิงที่น่ารักมากครับก็คือเดินทางไปจากกรุงเทพไปที่บ้านเขาเลยนะครับแล้วก็ไปกับพี่ๆทีมงานนะครับแล้วก็ผมก็ ไปขอโทษเขาครับ เขาแบบ เขาแบบสอนเราแล้วก็ใจดีแล้วก็แบบบอกว่าอย่าทำอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ บอกว่า พี่อยากจะให้น้องถ่ายทอดด้วยว่าแบบ ถ้า พวกรุ่นใหม่ๆหรือวัยรุ่นใหม่ๆที่แบบ ยังไม่รู้ว่าเขาพี่วลีเนี่ยเรื่องราวเขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไงเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าเราไม่ควรไปเล่นแบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับผมก็คือผมก็แบบเหมือน เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบไม่รู้แล้วก็ เป็นพิธีกรก็เล่นตามหน้าที่ตามสคริปต์ที่ทีมงานให้มาอะไรเงี้ยครับก็ขอโทษเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ต่อไปเวลาจะเล่นอะไรเราต้อง
ระวังอะไร ระวังมากกว่านี้
ก็ใช่ครับต้องระวังแล้วก็ดูว่าแบบอะไรควรเล่นไม่ควรเล่นอะไรเงี้ยครับ
อย่างปีนี้ปีชงเนาะ
ก็คือ ใช่ก็ต้องไปปล่อยหอยปล่อยปลาแล้วก็ปลาไหลครับ
หนักไหมคะ ชงหนักไหมคะ
<laughs> ไม่เยอะครับ
ชงเข้ม
ชงเข้ม <laughs>
โอเค